ตอนเห็นกองเขียวอำรำอำรำเนาะค่ะพี่น้องคะเห็นหัวสร้างส้นกัน <laughs> อีฉันก็ว่าป้า ดสมาหูใจผู้ขาคักแท้ <laughs> ว่าเป็นผู้ขาที่มักน้ำเก๊กห้วยขนาดข้างในเนาะค่ะพี่น้องคะเนาะค่ะเนาะอ้าวบ่ฮู้ว่าข้างในเป็นหยังมาแกะพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องจ้า <laughs> อุ้ยส่งหนักส่งหนักอุ้ยส่งหนักส่งหนัก <laughs> เอาพี่น้องกันรุ่นเป็นน้องข่อยเป็นวะคะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันเนาะค่ะเนาะกับสาวขวัญKMN Show <laughs> เอาพี่น้องจ้านะจ๊ะเนาะวันนี้สวีดัสสวัสดีนะคะไม่ได้พาพี่น้องมากินสแลบนะคะ <laughs> วันนี้นะคะพี่น้องค่ะนะจ๊ะเนาะดีเอิร์กดีใจร้ายค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องเนาะค่ะเนาะมาเปิดกล่องพัสดุแทน <laughs> นี่เลยจ้านะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋านะจ๊ะเนาะส่งมาจาก FC แฟนคลับนั่นเองนะจ๊ะเนาะขอบคุณพี่ที่น่ารักด้วยนะคะที่ส่งของขวัญของฝากมาให้เนาะจ๊ะเนาะโอ้ยน้ำใจดีงามเหลือหลายเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> เอาพี่น้องจ๋าตอนเห็นกองเขียวอำรำอำรำเนาะค่ะพี่น้องคะเห็นหัวสร้างส้นกัน <laughs> อีฉันก็ว่าป้า ดสมาหูใจผู้ขาคักแท้ <laughs> ว่าเป็นผู้ขาที่มักน้ำเก๊กห้วยขนาดข้างในเนาะค่ะพี่น้องขาเนาะค่ะเนาะอ้าวบ่ฮู้ว่าข้างในเป็นหยังมาแกะพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องจ้า <laughs> อุ้ยส่งหนักส่งหนัก <laughs> อุ้ยส่งหนักส่งหนัก
เอาพี่น้องจ๋า อุปกรณ์พร้อมนะคะพี่น้องค่ะ เริ่มเลยละกันนะจ๊ะ
แกะกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ อุ้ยลุ่นค่ะพี่น้อง <laughs> เอาก็เปิดยากแท้ งูอยู่บนนี้ <laughs> งูอยู่บนนี้ <laughs> มารุ้นไปพร้อมๆกัน
มารุ้นไปพร้อมๆกัน
แกะยากมากนะคะเดี๋ยวเราแป๊บ <laughs> เอาพี่น้องกันรุ่นเป็นน้องข่อยเป็นวะคะพี่น้องคะ โอ้โห นี่เลยค่ะ แทนแทน โอ้โหนะคะเนาะเดี๋ยวขออ่านดู นิดนึงนะคะพี่น้องค่ะนะจ๊ะเนาะ พอใจกล้วยไส้มะขามนะจ๊ะเนาะกรอบ มันอร่อยพะนะพะนะ <laughs> ของฝากจากเพชรบูรณ์เนาะค่ะเนาะมีเบอร์โทรติดต่อมาด้วยนะคะโอ้ยขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะขอบคุณ พี่ คนนี้ <laughs> เพิ่นไม่ประสงค์จะออกนามนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะส่งเป็นกล้วยฉาบเนาะค่ะเนาะพอใจกล้วยไส้มะขามนะจ๊ะเนาะกรอบหวานมันอร่อยของฝากจากเพชรบูรณ์นั่นเองนะจ๊ะเนาะอ้าวพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะน้ำใจอันดีงามนะจ๊ะเนาะที่มีไห่น้องสาวหลาผู้นี้เนาะค่ะเนาะบรอซาด้วยค่ะเด้อขออนุญาตชิมพิสูจน์ก่อนด้วยค่ะเด้อ <laughs> ขอบคุณมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนละกันนะคะ โอเค <laughs> กรอบหวานมันอร่อยจริงๆค่ะขอบพระคุณมากมายเลยนะคะที่มีน้ำใจอันดีงามนะคะเนาะมิตรภาพอันดีนะคะเนาะส่งมาให้น้องสาวหล่าคนนี้นะคะเนาะช่องขวัญKMN Showนะคะเนาะขอบพระคุณน้ำใจอย่างสูงเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะพี่เพิ่นบอกว่าไม่ประสงค์จะออกนามนะคะต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ อ้าวพี่น้องค่ะเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขวัญขออนุญาตขอโตไปกินกล้วยฉาบเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะพอใจกล้วยไส้มะขามแล้วนะจะออกรสชาติ หอมเนาะค่ะเนาะหอมหวานหอมหวานแล้วก็ มีรสออก หวานหวานลิ้นนะคะละมุนลิ้นมากเลย <laughs> ถ้าใครสนใจนะคะสั่งได้เลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นที่อยู่ไว้ตรงนี้นะคะยังไงนะคะช่วยอุดหนุน พี่แฟนคลับ FC คนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขวัญขออนุญาตไปกินกล้วยแสบๆก่อนเด้อ <laughs> ถ้ามาเป็นลูกนี่จะถูกใจกว่านี้เลย <laughs> เอาละค่ะเนาะขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะอ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องขวัญKMN Showด้วยนะคะแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะมา review ของฝากจากแฟนคลับ FC นั่นเองนะจ๊ะเนาะขอบคุณมากมายเลยจ้าลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง อืม